และคนที่สี่ ที่จะเข้ารอบ final เรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า เป็นการตัดสินใจที่ ยากมาก อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้องๆทุกคนสามารถที่จะ make it happen แบบสวยแล้วก็มั่นใจในตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร แต่ยังไงเนี่ยเจนนี่ก็ต้องเลือกแค่หนึ่งคนค่ะ เพราะฉะนั้น การส่งพลังในการ make it happen ในแบบที่โดนใจเจนนี่แล้วก็เมเบลีนนะคะ ก็คือ น้องจีน่าค่ะ
แสดงความยินดีกับน้องจีน่าด้วยนะครับ
ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน เพราะว่าซีซั่นที่แล้วไม่ได้ชนะแคมเปญ Maybelline ก็เลยรู้สึกดีใจที่สุดในโลก
ก็ไม่เป็นไรค่ะ บีถือว่านี่คือการแข่งขัน แล้วก็เราทำดีที่สุดแล้ว
คือถ้าเป็นคริสอะคริสก็ลำบากใจอีก เพราะคริสก็จะคิดว่าระหว่างมะปรางกับลิลลี่
น้องจีน่าคือผู้ชนะในแคมเปญครับ เพราะฉะนั้น mentor ลูกเกดมีสิทธิ์เลือกคนที่สี่ที่เข้ารอบ final ครับ
ถ้าพี่คิดชนะก็อาจจะมีสิทธิ์แหละ แต่ถ้าพี่ พี่ลูกเกดชนะก็คงจะพี่มะปาง
หนูก็แอบคิดแบบ พี่เกดจะเลือกเราไหมนะ คนที่พี่เกดจะเลือกเข้า Final Walk คือ มะปรางค่ะ ถึงจะไม่ได้เป็นหนึ่งในสี่ที่เดิน Final Walk อย่างน้อยก็ได้อยู่ทีมลูกเกดอะคือมันมันมากกว่าการเป็น The Face นะพี่ แค่นี้หนูภูมิใจแล้วอะ
ก็เสียใจนิดนึง แต่ ต้องยอมรับ ขอขอบคุณพี่บีที่ทำให้หนูมาถึงตรงนี้ ที่ช่วยสอน ทุกสิ่งทุกอย่าง หนูรักพี่บีค่ะ
ไม่เสียใจค่ะ ไม่เสียใจเลยจริงๆอ่ะ เขาเลือกถูกคนแล้วอ่ะ ให้หนูไปเทียบกับทิชาได้ไหม เทียบไม่ได้หรอกค่ะ สู้ต่อไป เอาชนะจีน่าให้ได้
ตอนนั้นหนูแบบ เหมือนท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้งอะเออแล้วหนูก็เข้าไปกอดมะปรางแล้วมะปรางก็บอกว่าหนูเป็นคนชนะ เลยทำมะปรางเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้วอะค่ะ ที่เลือกปางแทนที่จะเลือกโกโก้ปางมั่นใจว่า Final Walk ถ้าปางมีโอกาสได้ขึ้นไปบนเวทีนั้น หนูไม่พลาดแน่ค่ะ
คือตอนนี้หนูเป็นตัวแทนทีมแล้วอะ มันกดดันนะ แต่ว่า ความกดดันนี่แหละที่จะทำให้หนูอะขึ้นไปเป็น The Face ได้